อันนี้อยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์ 12 นะครับ
ใช่ค่ะ
หรือ แถวนี้เรียกว่าชุมชนปรกอรุณ แนะนำร้านข้าวแกงรสเด็ดนะครับข้าวแกงตอนนี้ ตอนเย็นๆร้านนี้ก็เปิดตอนเย็นๆไว้ซื้อกลับบ้านนะครับ ทุกอย่างอร่อยทุกอย่างผมซื้อเป็นประจำ อันนี้อะไรครับแม่ค้าปลา
ปลานิลทอดกระเทียมค่ะ
นิลทอดกระเทียม อันนี้ก็ปลานิลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นปลาราดพริกค่ะ
ผัดพริก ทอดพริกอันนี้ทอดมันทอดมันครับ
ค่ะทอดมันปลา
อย่างนี้เขาเรียกไก่อะไร
ไก่น้ำแดงจ้า
อ๋อนี่อันนี้หมูของเด็กๆก็มีนะหมูทอดกระเทียมพริกไทย ในหม้อนี่แกงจืดครับเพื่อนๆใครผ่านมาแถวนี้นะ โอ้นี่แกงส้มผมซื้อไป2 ถุง ไข่พะโล้น่าทานมากครับไข่พะโล้น่าทานมากมีปลาทูราดพริกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เมนูโดโด้ชอบครับต้มข่าไก่ ของเจ้านี้ซื้อไป กินหมดทุกครั้งครับ ซี่โครงหมูก็น่ากินนะซี่โครงหมู
ค่ะผัดเผ็ดซี่โครงหมูค่ะ
อันนี้ก็อาหารโปรดโดโด้นะครับไก่ ผัดกะเพราไก่ อันนี้ลาบหมู แม่ค้าใจดีครับ นะฮะเพื่อนๆผ่านมาได้เป็นถนนซอยปลก ซอยอรุณอมรินทร์ 12 ทางเข้าวัดอรุณนะครับทางเข้าวัดอรุณ ทางเข้าวัดอรุณ ร้านไม่เล็กครับแต่อร่อย ร้านไม่เล็กแต่อร่อยมาก นะครับถ่ายบรรยากาศเพื่อนๆได้มาถูกพี่โดโด้จอดรอแล้วเดี๋ยวจะไปทาน
ค่ะ 40บาทค่ะขอบคุณค่ะ
ผมจ่ายตังก่อนแกงส้ม นะครับ อาหาร ราคาไม่แพงครับ40 บาทนี่ได้ถุงขนาดนี้เลยครับ40 บาท เนี่ยฮะแกงส้ม40 บาทกินได้ทั้งบ้านอันนี้ผมให้เขาแยกปลานะครับเพราะว่าจะเก็บไว้ทาน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับถุงนี้40 บาทไม่แพงราคาชาวบ้านครับ ครับ นะฮะด้านนี้ก็ออกถนนอรุณอมรินทร์ตัดใหม่ครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ